DIY Loom Bracelet Thailand Fanpage สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำปลอกหุ้มกระติกน้ำกันนะคะ โดยวันนี้จะขอเลือกสีฟ้า สีเขียว แล้วก็สีแดง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเอเชียนเกมในปีนี้กันนะคะ สีฟ้ากับสีเขียวเขาสื่อถึง ประเทศเอเชียทั้งหมดจับมือกันนะคะ อยู่ภายใต้ฟ้าเดียวกันนะคะ ใกล้ดวงอาทิตย์เนาะ อันนี้เราจะมาทำแบบนี้กันนะคะ ปลอกหุ้มกระติกน้ำแบบนี้ นะคะ โอเค สิ่งที่ต้องเตรียมหนึ่งคือรางเครื่องมือ เราจะต่อลักษณะนี้นะคะ เราจะใช้แค่2เส้น ต่อที่มุม เอาตัวล็อกไว้ที่มุมนะคะ ประมาณ3พิน ล็อกที่3พินด้านริม นะคะ 2 Utility Hook ค่ะ 3 ซิลิโคนแบน3สีนะคะ 100% ซิลิโคนสีฟ้า สีเขียวแอปเปิลและก็สีแดงนะคะ อย่าลืมนะคะ สัญลักษณ์ DIY Loom Bracelet Thailand ที่ถุงนะคะ เพื่อความปลอดภัยสูงสุด เราผ่านการตรวจตามมาตรฐานมอก.เรียบร้อยแล้วนะคะ และสุดท้ายคือ Limited Clip ค่ะ แนะนำให้ใช้เป็น Limited Clip นะคะ เพราะว่ามันจะล็อกสนิทแน่นไม่หลุดค่ะ เริ่มนะคะ เราจะวางโดยหันลูกศรไปทางขวาแบบนี้นะคะ ไปทางเดียวกัน แล้วก็เราจะใช้แค่ตรงกลางแค่นั้น พินซ้ายกับพินขวาอันนี้เราจะไม่ได้ทำนะคะ โอเค เราจะเริ่มที่สีเขียว สีฟ้าก่อนนะคะ ทำเป็นเลข8ค่ะ แนวตั้งเป็นเลข8แบบนี้ แล้วก็ไล่ไปเลยค่ะ ไล่มาด้านล่างก็ได้ค่ะ เป็นเลข8ต่อเนื่องไปเรื่อยๆค่ะ โอเค จะถึงแค่ตรงนี้นะคะ จะไม่ถึงสุด แล้วก็แนวตั้งต่อเนื่องไปนะคะ แล้วก็วนกลับมาค่ะ โอเค มันก็จะมาจบกับที่เลข8แนวตั้งแบบนี้นะคะ ต่อไปสีฟ้าเหมือนเดิมค่ะ ใส่ไว้ที่ด้านบนของพินค่ะ นะคะ ใส่ไว้ที่ข้างบนแบบนี้ให้แยกชั้นกันนะคะ แล้วก็ใส่ แนวนอนต่อเนื่องไปเหมือนเดิมค่ะ การวางสีแล้วแต่เรานะคะ จะทำสีเว้นสีเลยก็ได้ หรือว่าจะทำ สีละ2เส้นเว้น2เส้นไปเรื่อยๆก็ได้นะคะ วันนี้เราก็จะขอทำเป็นสีเขียว3เส้น สีฟ้า3เส้น แล้วก็สีแดง1เส้นนะคะ โอเค ก็จะมาจบตรงตำแหน่งสุดท้ายแบบนี้เช่นกันนะคะ ก็จะแบ่งเป็น2ชั้นแบบนี้ทั้งหมด เห็นไหมคะ จะแบ่งเป็น2ชั้นแบบนี้ทั้งหมดนะคะ ทีนี้เราก็จะเริ่มควักนะคะ เราจะควักที่ชั้นด้านล่างขึ้นมาข้างบนนะคะ เห็นไหมคะ เราจะควักชั้นด้านล่าง ค่อมมา แบบนี้ค่ะ ทุกอันเลยค่ะ ชั้นที่อยู่ด้านล่างทุกอันค่ะ จะค่อมเข้ามาด้านในนะคะ อันนี้พอมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ด้านนี้เราก็พลิกมาอย่างนี้เราก็จะได้ควักง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็เอาชั้นด้านล่างเข้ามาด้านในเหมือนเดิมค่ะ ใช้มือนี้ช่วยกดไว้ไม่ให้มันหลุดก็ได้นะคะ โอเค ให้ดูว่าเป็นชั้นด้านล่างนะคะ ที่เราควักขึ้นมา ตรงกลางเราก็ระวังหลุดนิดหนึ่งนะคะ โอเค เสร็จแล้วเราก็ดันลงค่ะ ดันทุกอันลงไปให้หมดค่ะ ดันลงแล้วก็ใส่เส้นใหม่ค่ะ ใส่เส้นใหม่ไปที่ด้านบนนะคะ เราต้องดันลงเนอะ เพราะเวลาเราล้อเราเกี่ยวเส้นล่างมันจะได้ไม่ติดขึ้นมาค่ะ โอเค ขอเป็นสีฟ้าอีกเส้นหนึ่งนะคะ เริ่มที่แนวตั้ง ใส่ที่ด้านบนไปเรื่อยๆนะคะ จนวนกลับมาก็กลับมาควักที่ด้านล่างขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ ทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ สลับสีตามที่เราต้องการนะคะ อันนี้เราจะทำเป็นสีฟ้า ใส่สีฟ้า3ชั้น เสร็จแล้วก็ใส่สีเขียว3ชั้น ตามด้วยสีแดง1ชั้นนะคะ ทำไปเรื่อยๆจนครบ40ชั้นนะคะ แล้วก็ค่อยหยุดนะคะ โอเค อันนี้ก็จะได้ความยาวในระดับหนึ่งแล้วนะคะ เราก็มาลองวัดดูก็ได้ค่ะ อย่างอันนี้เราจะใช้กระติกที่สั้นหน่อยนะคะ วัดแล้วโอเค พอดีแล้วก็พอ ไม่ต้องถึง40ชั้นแบบที่บอกก็ได้นะคะ เราวัดตามขนาดของกระติกเรานะคะ อย่างอันนี้เห็นไหมคะ มันจะสั้นกว่า นะคะ เราก็ทำสั้นนิดนึง ถ้ายาวกว่าเราก็ทำยาวเอามาคอยวัดเอานะคะ ทีนี้เราจะมาบอกทริคเมื่อกี้ตอนสอน เราจะสอนให้ควักด้านข้างแบบนี้ถูกไหมคะ แต่เวลาเราทำจริงๆ เราทำแบบนี้ก็ได้ค่ะ ควักตามที่เราถนัดแบบนี้ เพราะว่าเราจะชินในการควักแนวตั้งแบบนี้เนาะ มันก็จะควักง่ายกว่าเยอะเลยค่ะ นะคะ เราก็จะทำเป็นแนวตั้งแบบนี้ไปเรื่อยๆ ก็คือเหมือนเดิม คือตอนใส่เราจะใส่ที่ ตำแหน่งแรกก่อนนะคะ แล้วก็มาเริ่มควัก โอเค ทีนี้เราจะพอแล้วนะคะ แล้วก็จะได้แบบนี้ เราใส่ตำแหน่งแรกตรงตำแหน่งด้านแนวนอนนี้ แล้วก็ไล่ขึ้นไป แล้วก็มาใส่ตรงแนวนี้ แล้วก็ไล่ลงมา แล้วก็ควักขึ้นเหมือนเดิมนะคะ โอเค ทีนี้พอแล้ว เราจะเก็บ ก่อนที่เราจะเก็บเรามาดูให้แน่ใจว่าแต่ละชั้นเนี่ย มันแยกชั้นกันอยู่ถูกต้องแล้วอะค่ะ เส้นที่มันจะควรอยู่เส้นล่าง มันจะต้องอยู่เส้นล่าง ไม่งั้นตอนดึงออก มันจะไม่ออก มันจะหลุด มันจะไม่เกี่ยวกันค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มควักนะคะ เราจะเริ่มควักที่ด้านในนะคะ โดยที่ควักด้านในของเส้นบน เห็นไหมคะ มันจะมี2เส้น เราควักที่เส้นล่างออกมา ไปทางซ้ายค่ะ นะคะ สังเกตว่ามันจะเกี่ยวเส้นนี้ออกมาด้วย เห็นไหมคะ มันจะเกี่ยวเส้นนี้ไว้ นี่ก็ควักเส้นล่างค่ะ ควักด้านใน เอาเส้นล่างสุดขึ้นมานะคะ โอเค ดูว่ามันเกี่ยวเส้นนี้ไว้ เห็นไหมคะ ควักที่ด้านใน เอาเส้นล่างสุดขึ้นมา โอเค เกี่ยวเรียบร้อย ควักที่ด้านใน เอาเส้นล่างสุดขึ้นมา ต่อเนื่องไปเรื่อยๆค่ะ ควักที่ด้านใน เอาเส้นล่าง ไปข้างหน้านะคะ ควักที่ด้านใน ควักเส้นล่างไปข้างหน้า ควักที่ด้านใน เอาเส้นล่างไปข้างหน้า ควักต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ ที่สำคัญที่สุดคือต้องเป็นเส้นล่างสุดนะคะ ด้านนี้จะยากนิดนึงเพราะว่ามันจะย้อนสอนเนาะ ก็ทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆจนถึงตำแหน่งสุดท้ายนะคะ โอเค เมื่อเราเกี่ยวจนมาถึงตำแหน่งสุดท้ายนะคะ เราก็เอาฮุกใส่เข้าไปนะคะ เอาซิลิโคนแบนสีแดง ล็อกค่ะ ล็อกแล้วก็มัดเลย อย่างนี้นะคะ เราก็จะใส่ฮุกเข้าไปแล้วก็เอาซิลิโคนมัดแบบนี้เลยค่ะ มัดเสร็จก็ดึงออกได้เลยค่ะ ดึงทุกอันออกมาจากพินได้เลยค่ะ ด้านนี้ก็ได้นะคะ จะได้ง่ายนิดนึง ต้องค่อยๆแกะ โอเค เรียบร้อย เราก็ค่อยๆไล่เขาให้มันสวยงามเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำสายกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำหูกระติกแบบนี้กันนะคะ ขอใช้เป็นสีฟ้านะคะ ทีนี้เราจะมาทำสายกระติกนะคะ วางรางแบบนี้นะคะ จะวนเราจะทำวนไปแบบนี้ขึ้นไปนะคะ แล้วก็วนซ้ายกลับมาลงมา แล้วก็วนซ้ายขึ้นไปแบบนี้นะคะ โอเค วางแบบนี้ จะใช้ทีละ2เส้น นะคะ เพื่อความแข็งแรง ก็ใส่2เส้นค่ะ ทำเป็นลายเบสิกของเราไปเลยค่ะ ใส่2เส้นต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ แล้วแต่นะคะว่าเราอยากได้ความยาวเท่าไหร่นะคะ ถ้าจะเอาแบบสะพายยาวไปเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวก เราจะทำใช้ลายหางงูก็ได้ ยังไงก็ได้ค่ะ อันนี้ตามสะดวกเลยค่ะ ก็ทำได้ความยาวตามต้องการเลยจ้า อันนี้คือเราทำจนครบแล้วนะคะ ถึงตำแหน่งสุดท้ายแล้วก็กลับหลังหันค่ะ แล้วก็ ใส่เลข8นะคะ ทำเป็นเลข8สวมตรงตำแหน่งที่1ค่ะ เพื่อควัก หลังจากนั้นก็ควักเหมือนเดิมค่ะ ทุกครั้งใส่เข้าไปด้านใน ควัก2เส้นด้านล่างไปข้างหน้านะคะ ทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆค่ะ ควักเส้นด้านในไปข้างหน้าต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ ควักเส้นด้านในไปข้างหน้าต่อเนื่องไปเรื่อยๆ อันนี้ลายเบสิกเชื่อว่าทุกคนทำได้อยู่แล้วนะคะ ก็ทำไปจนถึงสุดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอา Limited Clip ใส่ค่ะ โอเค เมื่อถึงตำแหน่งสุดท้าย เราก็ใช้ Limited Clip ที่เตรียมไว้นะคะ เกี่ยวค่ะ เกี่ยวแล้วก็ดึงออกมาได้เลย นะคะ เมื่อดึงได้แล้วเราก็จะได้สายกระติก แล้วก็เอามาใส่ เพื่อให้ล็อกกันนะคะ เวลาใส่เราใส่ประมาณสักช่องที่5ก็ได้ค่ะ 1 2 3 4 5 มันจะได้แน่นหนานิดนึงนะคะ 3 ก็ได้ 3 ก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราสะดวก ก็คือยัดเข้าไปได้เลยค่ะ ยัดปลายข้างหนึ่งเข้าไป แล้วก็เอาตัว Limited Clip อันนี้ ล็อกไว้ ล็อกกับปลายอีกด้านหนึ่งของสายนะคะ แค่นี้เองค่ะ โอเค หลุด ต้องให้มันแน่นหนานิดนึงนะคะ เรียบร้อยค่ะ แน่นแล้ว โอเค แล้วเราก็เอา limited clip ดึงเข้าไปซ่อนไว้ข้างในค่ะ แค่นี้เองค่ะ ได้แล้วกระติก ที่ใส่กระติกน้ำ นะคะ กระบอกสำหรับใส่กระติกน้ำค่ะ เราจะใส่ขวดน้ำใส่กระติกน้ำยังไงก็ได้นะคะ ถ้าขนาดขวดใหญ่กว่านี้เราก็อาจจะเพิ่มด้านข้างไปที่พินริมสุดก็ได้ ถ้ายาวกว่านี้เราก็ทำขนาดให้ยาวขึ้น สั้นกว่านี้ก็ทำให้สั้นลงนะคะ ทำได้หมดเลย เราจะได้มีกระติกที่ไม่เหมือนใครนะคะ เวลาตกตึกก็ช่วยโปรเทคตัวกระบอกน้ำเรา นะคะ โอเคค่ะ ปลอกหุ้มกระติกน้ำค่ะ